ก็มันถึงเวลาแล้วสินะที่จะโปรโมทช่องคนดู EP 6 นะ ไปดู คนแรกเลยนะครับก็จะเป็นทอนเกมมิ่งนะครับ ก็กดเข้าไปดูเลยนะครับ นี่นะฮะ มีผู้ติดตาม 11 คนนะฮะ แล้วก็มีแบบ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว เออคลิปเหมือนกูดีนะ เออ แต่ก็ไม่เป็นไร นี่นะครับ ก็มากดติดตามได้นะอ๋อคนต่อไป ก็จะเป็น MR New New เองนะครับ นี่ New เองนะฮะ มีผู้ติดตามอยู่ 45 คนนะครับ แล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับ Simple Sandbox หรือว่าคลิปปัญญาอ่อนนั่นเองนะครับอ๋อล้อเล่นล้อเล่นนะครับ เดี๋ยวแม่ง dislike กูนะฮะก็ไปกดติดตามมาได้นะครับ ก็คนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นช่อง VTF Channel นะครับ ทีวีนะครับ ทีวีพ่องเลย TS ไอสัตว์ ก็กดเข้าดูเลยนะครับไอ้เหี้ยเน็ตสัตว์เน็ตแม่ง มีผู้ติดตามอยู่ 2,000 2,000เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับ Simple Sandbox กันนะ ก็ไอคลิปเนี้ยผมชอบมากอันเนี้ยชอบมากชอบสุดแล้ว ก็ไปดูช่องต่อไปกันเลยนะ ก็ที่เน็ต ช่องต่อไปก็จะเป็นช่อง KM คามุยนะ KM คามุยมีผู้ติดตามอยู่2คนนะครับ มีแค่นี้นะฮะ ต่อไปก็เป็น War Easy นะครับ War Easy ก็มีผู้ติดตาม 122 คนนะครับ ก็จะเป็นแบบโปรโมทช่องคนดูนะ ใช่ เพราะว่าผู้ติดตามเขาขึ้นเร็วมากเลยนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นซัดโลบ็อกซัดนะครับซูเทียผมอ่านผิดก็ขออภัยนะ เพราะว่าผมไม่รู้จัก นี่เขาก็จะเป็นมีผู้ติดตามอยู่ 17 คนนะ โอเค ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายทุกคน